ใช่ค่ะ
อย่างเริ่มที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เมื่อคืนนี้ตอนสักประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะคะ ก็ออกมาแถลงนะคะว่าก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความหวังแล้วก็ให้โอกาสกับทางพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะ ตอนนี้คะแนนรวมของก้าวไกลเนี่ยทะลุสามหลักไปแล้ว ส่วนเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลจุดยืนของพรรคก้าวไกลยังเหมือนเดิม ก็คือจุดยืนในการตั้งรัฐบาลของก้าวไกลคือมีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุงเขาก็ยังย้ำคำนี้มาตลอดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก้าวไกลจะจับกับใครก็ตามจะไม่มีสองพรรคนี้ก็คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติไม่มีอยู่ในสมการในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล นอกจากนั้นในการร่วมรัฐบาลคุณพิธาย้ำตรงนี้นะมาพูดคุยเจรจาอะไรก็ตามต้องมีการเซ็น MOU เป็นเงื่อนไข และมีความโปร่งใสที่จะชี้แจงต่อประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้และเดี๋ยววันนี้นะคะทางก้าวไกลเขาจะมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพูดคุยกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล การจัดทำ MOU ด้วยว่าการร่วมรัฐบาลคาดหวังอะไรระหว่างกันบ้าง เพื่อไม่ให้มีการสะดุดระหว่างทางลองฟังเสียงคุณพิธาดูหน่อยค่ะ
พอที่จะเห็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลก็คงยังจะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะก่อนเลือกตั้งหรือว่า หลังเลือกตั้งนะครับว่าจุดยืนในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลก็คือมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเหมือนเดิมนะครับก็จะไม่มีสองพรรคพรรคประชารัฐแล้วก็ รวมไทยสร้างชาติอยู่ในสมการในการตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนะครับอันที่สองก็ยังจะเหมือนเดิมครับว่าในการที่จะร่วมรัฐบาลกันก็จะมี MOU เป็นเงื่อนไขนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสที่จะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับก็คงจะต้องดูให้คะแนนเข้ามาเรื่อยๆจนกว่าจะครบถึงจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะอาจจะมีการแถลงอีกสักครั้งหนึ่งไม่ภายในคืนนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็ เราเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับว่าจะพูดคุยกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลการทำ MOU เพื่อที่จะให้ตามตามกับที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเป็นสามประเด็นสามสาระสำคัญในการแถลงครั้งนี้ครับอันที่หนึ่งขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณอาสาสมัครที่ช่วยให้โหวตหกสิบสองได้คะแนนมานะครับอันที่สองก็คงจะประกาศในความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราได้ทำตามเป้าที่เป็นเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ในจำนวนเรื่องของจำนวนของสสอันสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ พรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับ
นี่การแถลงเมื่อคืนนะคะเดี๋ยวรอติดตามด้วยว่าเช้าวันนี้จะมีการแถลงยังไงจากพรรคก้าวไกล